51 วิ
เขาเขียนไว้ว่า100 วิ
เนี่ ยที่รักระหว่างที่ แบบ
Weapon Perfection กี่วิ
คุณกำลังคุยกับเขาอยู่ในไลฟ์อะ
กดให้หน่อย F5 กดให้หน่อย
แบบ
อ่ะ ดูกี่วิ
แล้วไม่ก็เจอมิจฉาชีพ
51 วิ
ทักมานี่ไงเลขนี้เลยคุณแป๊บนึง
ประมาณ 50กว่าวิ
เนี่ย ชื่อช็อปมุก ช็อปมุก เลขตัวละคร406-661
อืม ไม่ได้ช็อปมุกไหมล่ะ
มันอ่านว่าอะไรอะ
ช็อปมังอะไรอย่างงี้ไหมล่ะ
ช็อปมั้งเหรอ
อืม
อืม ทักมาแบบทำไรทำไรนี่ตัวใหม่นะ
เขารู้เขาอยู่ด้วย
เซตนี้นี่คือแบบ เป็นคำพูดของมิจฉาชีพชัดๆเลยถูกป่ะคุณ
คือมันจะมีคนที่แบบเออแบบแอคเป็นเพื่อนคุณแอคมา
อือฮึ
ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าแบบ ทำเนียนอะว่าแบบเออเรารู้จักกันมาก่อนนี่เราไปเล่นตัวใหม่นะ
อือฮึ
ขอยืมของหน่อยขอตั้งหน่อยบลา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 
อืม
เป็น pattern นี้
อืม พอรู้ทันแล้วก็แบบ คุณก็ให้เขาพิมพ์ตอบกลับไปเนี่ยเดี๋ยวฟังก่อน
ทำไรทำไรนี่ตัวใหม่นะ บอกจ่าย
เขาจำไม่ได้หรอ
เอาตังค์ที่ติดเราไว้
นี่
ว่าอะไร
คืนมาก่อน 300K
ไงฟังด้วยกัน
โอเค
ที่รักบอกว่าแบบเออเอาตังค์ที่นายติดเรามาก่อน 300K อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมอ่ะ
หืม
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วมันก็ด่ามาให้กลับมา
เออเขารู้ก็มันก็ด่ามากับมา <laughs> ก็แบบ
ยังไงต่อ
ก็รู้ทำไมอ่ะ
แล้วมันทำให้มายรู้สึกเนี่ยเห็นปะ
โอเคเรียบร้อย
ค่าตัวแม่มึงเหรอมาดิ
เอ้ยเอ้ยอย่าไปพิมพ์แมวแมวปิดไปปิดไปปิดไป
มันทำให้มายรู้สึกโคตรแย่เลยอะ
ปิดไปปิดไป
แล้วมันไม่ใช่แค่เนี้ยเหมือนแบบวันเนี้ยตั้งแต่เข้าเกมมา
แล้วก็
ตนในโข่งหรืออะไรก็ตามอ่ะมันก็แบบมีแต่แบบโข่งด่ากันหยาบๆคล้ายๆอะ
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ย Weapon Perfection คุณจะหมดก่อน แล้วตามด้วย Power Thrust
แล้วแบบ ก็เจอมิตรเจอเดินไปเดินมาก็เจอคนถ่ายตังอะไรอย่างเงี้ย
ปั๊บ Adrenaline Rush คุณจะอยู่ยาวสุด คุณเรียงปุ่มที่คุณจะกด
ว่าไหนกดบ่อยสุดใช่
อืม
อืม
ปะ
เออ
อันนี้หมดก่อน Weapon Perfection เอาไว้อันแรกของ
เขาแม่งโคตรรู้สึกแย่เลยอะ
แล้วแต่น้องเลย
F3
เขาไม่รู้จะทำยังไงดี
Weapon Perfection น่ะ มันใช้แล้วมันทำให้ตีขนาด 100%
อืมคุณรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าแบบช่วงที่คุณไม่อยู่เนี่ยแบบสังคมเกมมันเสื่อมลงเนี่ย
คือเขาไม่รู้ว่าเขารู้สึกไปเองไหมอะแต่แบบ
ที่รักค่ะเขาปิดซิปเลยได้ไหมคะ
ได้ได้ที่เราพิมพ์งี้
คือเขาไม่รู้ว่าเขาแค่ไม่เล่นไม่กี่วันเองอะ แล้วทำไมแบบ อืมคอเขาหักแป๊บนึงนะ
กดมาตรงนี้
ย้อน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 
พิมพ์ ขนาด100%เลย เออ คุณเรียงปุ่มที่ก่อนแล้วตาม ไปพิมพ์แมวแมว
คือเขาแค่เล่นเกมไม่กี่วันเองอะแบบแค่ไม่ได้เล่นเกมไม่กี่วันอะทำไมกลับมากลายเป็นแบบนี้คือคนเยอะคนคือคืนก็จริงอะแต่ทำไมมันดูเสื่อมๆยังไงไม่รู้อะ คือ
คุณคิดไปเองหรือเปล่า
เขาไม่รู้ แต่แบบ เออแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ เขาจะทำยังไงดีเขาทำยังไงได้บ้างคือเขาอยาก เขาค้างคาใจอะแล้วมันทำให้เขารู้สึกแย่ เขาอยากจะด่าคุณไอ ช็อปมุก406-611
ไม่เอาคำหยาบดิที่รักไม่เอาคำหยาบ
เนี่ย เมื่อกี้มีคำหยาบเหรอ
ไม่มีก็บอกไว้ก่อน
อือฮะ คือเขาอยากจะด่าคนช็อปมุก 406-661อะแต่คือเขานึกคำด่าไม่ค่อยออกอะคิดแค่แบบ
คุณก็ด่าดิ
เป็นพวกมิจฉาชีพแล้วก็แบบมาด่าว่าค่าตัวแม่มิงเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ก็แบบ เออนั่นค่าตัวแม่นายเหมือนกันงั้นเหรอทำไมถูกจัง 800K ก็ซื้อตัวแม่นายได้แล้วงั้นเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดได้แค่ว่าแบบ ขอให้แม่นายหรือครอบครัวนายหรือญาติพี่น้องนายเจอมิจฉาชีพ แบบที่นายมาหลอกไถตังหลอกลวดตังคนอื่นอย่างนี้บ้าง อืมอยากให้แบบครอบครัวนายที่แบบรู้ไม่เท่าทันแล้วก็แบบ เจอคนแบบนาย หลอกตัง
ขอให้หนี้พวกนั้นตกมาถึงนายด้วย
เออแล้วขอให้หนี้พวกนั้นตกมาถึงนายนายต้องชดใช้หนี้แทนพ่อแทนแม่นายที่แบบ โดนมิจฉาชีพเหล่านั้นหลอกมาเหมือนที่นายมาหลอกคนอื่นเขา ขอให้นายโดนด่าอย่างที่แบบไปด่าคนอื่นเขาขอแบบ ขอให้เธอเจอคนอย่างเธออะไรอย่างเงี้ย นึกคำด่าไม่ออกอะแต่แบบคับแค้นใจอะแล้วมันแบบ เขาต้องไปเพิ่ม skill ด่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ด่าไปดิ อยากด่าก็ด่าไปดิ
ขอให้ไม่มีความสุข ขอให้ ไม่มีใครรัก ขอให้ตังค์ที่ได้มาหายไปอย่างรวดเร็ว ขอให้โดนจับได้ ขอให้ไม่มีความสุขในชีวิต
ขอให้ถึงแม้นายไม่ได้ทำอะไรผิดคนรอบข้างก็จะบอกว่านายผิด
อือ อย่างนั้นเลย อืม แล้วก็แบบขอให้ ID นายถูกแบนด้วย ถึงแม้ว่าแบบจะสร้าง ID ใหม่มาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะมีคน report จนแบบ นายถูกแบนไปเรื่อยๆ
โอ้ยเขาคิดว่าไม่แบนหรอก
จนนายไม่สามารถอยู่ได้ เหรอ
อืม
เขาจะไม่แบนมิจฉาชีพอย่างเงี้ยเหรอ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้หรอกว่าแบบทางเขาจะคิดยังไงหรือไม่คิดยังไง
แต่มันทำให้แบบเขาไม่อยากเข้าไปเล่นเกมเลยอะ
ก็เขารู้ แต่มันไม่ใช่เรื่องของเรามันไม่ใช่อำนาจเราที่จะแบนหรือไม่แบน เขาจะทำยังไงกับเกมของเขามันก็เรื่องของเขาไหมล่ะ
แต่มันสัมผัสได้ถึงความทรุดโทรมอะ
อืม
ทรุดโทรมของสังคม
ก็นั่นแหละก็ถ้าแบบสังคมมัน toxic เดี๋ยวคนปกติเขาก็อยู่กันไม่ได้เองอะแล้วแบบ เออนั่นแหละมันก็จะค่อยๆหายไปไง
อืม
แต่มันก็เป็นเกมของเขามันก็เรื่องของเขายังไงก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา
อืม ก็นะที่มาอยากจะพูดก็มีประมาณนี้ละค่ะก็ ก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะ เป็นแนวบ่นแล้วก็ฝากคำด่าไปให้ถึงคนนั้นด้วยนะคะ
บ่นอะไรอ่ะนี่คลิปแขวนที่รัก
ฮะ
นี่คลิปแขวน
อันนี้เรียกว่าคลิปแขวนเหรอ
เออแขวน ที่รักแค้นใครก็มาแขวนในเนี้ยแหละตามเนี้ย
เหรอ
เดี๋ยวพี่แบบ โปรโมทให้
<laughs> ที่รักเขารู้สึกเหมือนเขาบ่นเฉยๆนะว่าแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันทำให้ฟีลลิ่งแบบการเข้ามาเพื่อที่จะเล่นเกมแบบสบายๆต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
เออไม่ต้องน้องน้องแค้นใครน้องมาทำคลิปแขวนเลย เอางี้นะ
เดี๋ยวมีอีกคนนึงไอ้คนนั้นที่แบบไม้สาบแช่งไปแล้วแต่ก็ช่างเถอะเขาไม้สาบแช่งไปแล้ว
นั่นไง
<laughs> ไอ้คนวันก่อนที่แบบทักมาด่าไม้ตอนไม้ตีบวกอะรู้จักกันก็ไม่รู้จักนะไลฟ์ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะ นั่นแหละ
ก็เนี่ยน้องอยากแขวนใครแขวนเลยเอาเลยเอาที่น้องสบายใจเลย
เดี๋ยวน้องไปไล่ดู เดี๋ยวน้องไปไล่ดูมาเมื่อไหร่นะน้องจะจับแขวน
เออ นายคิดจะมาทำร้ายมายจางโดยที่นายจะไม่เสียเลือดเนื้อเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ
นี่เรียกแขวนใช่ไหม นายทำไมเจ็บนายก็ต้องเจ็บกว่าไม้
<laughs>
อย่าเพิ่งตายฉันเพิ่งเริ่ม <laughs> ทำไมต้องทำตัวร้ายขนาดนั้นด้วย
เออน้องร้ายปะ
ฮะ
น้องน้องแค่ร้ายโดยธรรมชาติหรือเปล่า
คือถ้าน้องไม่ร้ายน้องก็โดนทำร้ายไหมอ่ะน้องไม่อยากใช้คตินี้เหมือนกันน่ะแต่แบบ น้องไม่ได้ทำอะไรอ่ะน้องอยู่เฉยๆอ่ะมาทำไมทำไมอ่ะ
โอ้ยที่เราไม่ต้องห่วงเราช่องเราไม่ใช่คนดีอยู่แล้ว
เขารู
<laughs> เราไม่ใช่ค้นดีอยู่แล้วเราไม่ต้องพยายามทำตัวเป็นคนดี
เขาไม่ได้พยายามทำตัวเป็นคนดีแต่คือโดยพื้นฐานแล้วเขายังเป็นคนดีอยู่ไง
<laughs> คุณบอก
เขาเลยแบบ
โอ้คุณเป็นคนดี
เขาเลย handle กับสิ่งนี้ไม่ค่อยได้อะเขาต้องแบบ คือแบบลงไลฟ์ไปแล้วเขาก็ไปอัดอั้นนะว่าแบบเขานึกคำด่าเขาอยากจะด่ามันแต่ ทำไมเขาด่าไปทันทีไม่ได้ทำไมคลังคำด่าของเขามันน้อยเกินไป
เออแต่ที่รักเก็บกดนะที่รักเก็บกดนะ
คือแบบ ใช่เขาเก็บกดเพราะว่าเขา ทำไมตอนนั้นไม่ด่าไปเยอะกว่านี้ทำไมตอนนั้นแบบนึกคำด่าเยอะกว่านี้ไม่ได้มันทำให้แบบ จิตใจมันอัดอั้นอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยน้องก็ฝึกด่าทีหลังนี่ไง
ใช่นี่ เขากำลังคิดว่าเขาจะต้องไป research คำด่ามาเยอะๆแล้วเขานึกคำด่าไม่ออกอะนอกจากแบบขอให้เธอไม่มีความสุขจากนี้และตลอดไป
โอ้ที่เราไม่ต้องห่วงคุณเดี๋ยวคุณแบบเจอใครที่ toxic มาแล้วคุณแขวนเขาไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณจะมี skill ในการด่าแบบ real time เองมันเป็นขั้นตอนการพัฒนาอยู่แล้ว น้องน้องไม่ต้องห่วงน้องแค่ทำไปเรื่อย
มันเป็น skill ที่แบบ ควรพัฒนาอย่างนั้นเหรอ
ๆอยากมีไหมล่ะ อยากมี skill นี้ไหมล่ะ
ถ้าไม่มีมันก็จะแบบเจ็บเองหรือเปล่าถ้าไม่ทำอะไรพวกเนี้ย
ไม่รู้พี่ไม่เจ็บอ่ะบอกเลย
ก็น้องรู้สึ
<laughs> ก็ปกติพี่ก็ไม่เจ็บอยู่แล้ว
ก อืม
คือปกติแบบ ไม่รู้อะ damage มันน้อยไปอะมันไม่เข้าเนื้อพี่อะ
ช่างเถอะ
<laughs> ช่างเถอะ
โอเค ในคลิปนี้สาระก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เรามาสรุปสั้นๆก็คือว่า ไมค์เนี่ย มาแขวนไมค์คือแค้นคุณ
แค้น
อย่าเรียกคุณแค้นชมมุก406ขีด
ชอบมั้ง
นั่นแหละ ช็อปมังเนี่ยไอ406-661เนี่ยแหละที่อยู่ๆก็ทำที่แบบ ทำตัวเป็นมิจฉาชีพแล้วอยู่ๆก็มาด่าคนอื่นเวลาเขารู้ทันน่ะ ด่าทำไมอ่ะเขารู้ทันก็ดีไม่ใช่เหรอคนชมว่าเขาก็ฉลาดนะอะไรอย่างเงี้ยรู้ทันว่าเรามาหลอกอะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องทำตัว toxic แล้วไปด่าแม่คนอื่นด้วย
อืม
นั่นแหละ
เออ
ประเด็น แล้วไมค์ก็แค่คับแค้นตัวเองเหมือนกันที่แบบนึกคำด่าไม่ออกเยอะๆตั้งแต่ต้น ก็เลยแบบมานั่งอัดคลิป แก้แค้น ในมุมของไมค์
งั้นที่เราทำต่อไปทำต่อไป
ฝากไปให้ถึง ไอ้คนตัวละครหมายเลข 406-661 ได้ไหมขอให้เธอได้ยิน ขอให้เธอโดนด่าขอให้เธอไม่มีความสุข
โอ้มันอาจจะไม่ถึงก็ได้ที่รัก
ขอให้
ถึงไม่ถึงก็ช่างมันเถอะ
อืม
แค่คนอื่นเขารู้ <laughs> ก็พอแล้ว
อืม
แบบคนอื่นอาจจะรู้ว่าโอ้ยอีนี่ตัวนี้เองตัวนี้เองแต่แบบเจ้าตัวไม่รู้ไง
อืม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 
นึกออกปะ เดินไปว่าทำไมคนเขามองเราด้วยสายตาแปลกๆเอ้ยทำไมเราถูกแบบคนนู้นแบบรังเกียจเดียดฉันเอ้ยฉันไปทำอะไรผิดงี้ <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะ
เจ้าตัวควรจะรู้ไหมว่าไปทำอะไรผิดมา
ไม่รู้ไม่รู้
ซิปมาแล้วก็มาด่าแม่คนอื่น บ้าบอ โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้มีสาระเพียงเท่านี้แหละ
ไม่แต่สาระคือแบบคุณ
อืม
ก็นั่นแหละน้องถึงก็แอบรีบปิดไลฟ์เลยนะเนี่ย
อืม นั่นแหละ ก็มันอัดอั้นอ่ะมันอัดอั้นอ่ะ
ก็ทำต่อไปทำต่อไป
แล้วมันก็หงุดหงิดอ่ะอัดอั้นแล้วมันก็หงุดหงิดอ่ะมันไม่สามารถแบบ ไลฟ์ต่อแบบสบายใจได้
อืม
แล้วก็แบบเพื่อจัดการแบบ ความรู้สึกในใจไมค์ก็เลยแบบออกมาอัดคลิปหน่อยดีกว่า พอรู้สึกว่าถ้าไม่ตอบโต้อะไรเลยอะไร มันจะไม่สบายใจแล้วเดี๋ยวมันนอนไม่หลับ
อืมทำต่อไปทำต่อไป
แล้วถ้าเกิดว่าจะมีใครแบบมาด่าอะไรอย่างนี้อีกนะ เจอแน่ๆไม้สู้คนแล้วบอกเลย
อืม แขวนหมด
จัดหนักแน่ๆแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟังนะคะ เข้ามากดไลค์กด subscribe ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย